สวัสดีค่ะพี่ช่าง พี่ช่างจรวดค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับช่างจรวดพุทธครับสวัสดี เอฟ ซี โจพารวยแล้วก็คุณโจพารวยด้วยครับยินดีที่ ถูก ถ้าใครตัดตามคุณโจก็บนล่างเต็มๆไม่มีตัวกลับ ถูกตรงๆครับ
เจ็ดศูนย์ สองเก้า สองหกบ้า
สองหก
สองหกนี่ออกดีมากเลยนะ <laughs> เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนะคะ
ก็คืออย่าอย่าประมาทเลขเพราะว่าเลข ลาวพัฒนา จากที่สังเกตดูสถิติ ภายในหนึ่งปีมันชอบออกซ้ำ ชอบออกซ้ำครับ คืออาจจะซ้ำติดกันสองวัน ครับก็ เลขที่พระอาจารย์ฝั่งลาวให้ไปก็อย่าลืมก็ให้ซื้อทุกตัวแหละ ตัวเท่าเดิมอย่าลดดีกว่า ตัวเท่าเดิมครับ
ออกแล้วออกแล้วมันก็ออกอีกซ้ำๆนะ
แต่ว่าออกแล้วไม่เล่นหรือว่าออกแล้วลด ครับไม่บางคนบอกว่า ออกแล้วไม่เล่น บางคนว่าออกแล้วลดราคาลงแต่จริงๆว่าเท่าเดิมทุกรอบก็ได้ ครับ
ก็ปรากฏว่า เข้าสองหกเต็มๆแล้วก็สองเก้าตรงๆสองหกตรง
ใช่ครับ ครับสองหก
ๆคือ
ใช่สองหกสองเก้า
คือบางทีถ้าไม่ตัดให้เนี่ย ไม่ไม่เขียนขยายออกมาเนาะค่ะคนก็ ก็ก็ยังไงล่ะพี่ช่างก็บางท่านก็อาจจะเนาะ ก็จะเอา
ครับ
เอาแต่ข้างบนบางคนคิดว่าสองหกออกแล้วไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันก็จะเสียโอกาสเนาะ
พอพอออกมาสองรอบคนก็เสียดายเสียดายโอกาส ครับ แต่ว่าต้องขอบคุณช่องโจพารวยด้วยที่ที่ตัดขยายออกมาคือ ตัดให้มาเพื่อเห็นภาพกว้างว่าเผื่อจะมาแต่ว่าไม่ได้ให้ท่าน เลือกทั้งหมดคือให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งไปที่ที่เห็นท่านเห็นว่าชอบ ครับที่ที่ท่านเห็นชอบเออมันมันตัวนี้มันน่าจะมาก็ เพิ่มเติมไปตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่า ตามหลักที่พระอาจารย์ให้มาคือหกชุด ท่านเน้นลาวพัฒนาท่านเน้นให้ตัดตัวหน้าคือตัดแค่เจ็ดหกกับศูนย์หนึ่ง ครับที่ตัดออกมาได้ดังนั้นก็ถ้าหกแปดก็ เอฟ ซี ตัดเองปกติ อย่างหนึ่งเก้าก็ เอฟ ซี เขาจะซื้อสามตัวตัดเองแต่ว่าท่านอาจจะลืมตัดแต่ว่า คือตัดก็ตัดตัดให้ประมาณนี้แหละครับคือถ้าตัดมามันจะเป็นแปดตัว ตัดเพราะว่าตัวหน้าเคยชอบออกบ่อยอย่างอย่างตัดเจ็ดหกหรือตัดศูนย์หนึ่งอะไรเนี่ยมันจะออกบ่อยแต่ว่าถ้าหกแปดก็มีก็เคยออกมา ตอนนั้นที่ซองที่มาหนึ่งเจ็ดมันก็ออกนะแล้วก็สี่ไอแปดศูนย์ก็เคยออก แต่ว่าโดยโดยปกติแล้วคนก็จะพอสามตัวปุ๊บก็จะตัดเองโดยอัตโนมัติอันนี้เป็น ร้อยละแปดสิบขึ้นไปอ่ะครับ หรือพระอาจารย์ให้ตัดแค่ เจ็ดหกกับศูนย์หนึ่งครับ แต่ว่าทีด้วย คุณโจกับผมก็คือปรึกษากันว่า คือเราตัดตัดตัวที่เป็นเลขเก้าอ่ะ เป็นหกเพราะว่าบางทีมันชอบออกหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เลยตัดตัดมาให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน ดูไว้เป็นแนวทางให้ท่านเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ ก็คือตัดแล้วไม่ให้ท่านซื้อทั้งหมดถ้าซื้อทั้งหมดมันจะลงทุนเยอะ ก็คือวัดดวงวัดบุญกันไปเลย ตัวไหนที่ชอบเอาตัวนั้น จากงวดที่แล้วก็บางคนก็ตัดสองเก้าสองหกชอบก็ได้สองเก้าไปด้วยครับผม
ทีนี้ก็จะเหลือเจ็ดหกนะคะเจ็ดหกนี่ยังไม่มานะคะพี่ช่าง
เจ็ดหกเจ็ดหกยังไม่มาเจ็ดหกกับหกแปด
ห้าเจ็ดหกกับห้าเก้า
ศูนย์หนึ่งกับเออมีมีห้าเก้ายังไม่มา
จ้ะเจ็ดหกห้าเก้าหกแปดเนาะแถวบนส่วนแถวล่างเนี่ย
ครับ
ก็จะเหลือสามเจ็ดนี้ไปแล้วนะสามเจ็ดเนี่ย
ตัดเจ็ดออกไปแล้ว
จ้ะ
ก็กันไว้นิดหนึ่ง
อ่าคือศูนย์หนึ่งเนาะค่ะศูนย์หนึ่งนี่ยังไม่มาและหกสี่เนาะค่ะพี่ช่างแล้วก็
มีศูนย์หนึ่งหกสี่ก็หนึ่งเก้ายังไม่มา
จ้ะ
แถวล่างแถวล่างเหลือสี่ตัวยังไม่มาคือศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าหกสี่เนาะไม่มากี่ตัวนะหนึ่งสามตัวนะ
จ้ะ ที่ อ่า จ้ะสามเจ็ดนี่ออกไปแล้วนะสามเจ็ดนี่ออกไปแล้ว
สามตัวยังไม่มา สามเจ็ดออกไปแล้ว
สองหกนี่ออกสองรอบนะจ๊ะ
สองหกออกสองรอบ
จ้ะ
ก็เหลือห้าเก้ากับเจ็ดหกกับหกแปด
ทีนี้ถามว่าที่เอามาตัดให้ตรงเนี้ยก็คือเฉพาะเลขเก้ากับเลขหกเท่านั้นแหละแต่ทีนี้บางท่าน <coughs> บางท่านก็จะบอกว่าโอ้ทำเกินอาจารย์เนาะทำไมตัดออกมาทำไมเยอะแยะแต่ปรากฏว่าพอตัดมาสองเก้ามาจริงๆนะพี่ช่างเนาะเนี่ย
ครับตัดมาแล้วเข้าจริงก็คือว่าถ้าถ้าถ้าไม่ตัดออกมาเลยก็ก็เกรงใจ เอฟ ซี ว่าเอ๊ะทำไมไม่ตัดให้บางท่านบอกว่าทำไมไม่ตัดให้อันนี้นี่ เอฟ ซี ในไลน์กลุ่มไปไลน์ไลน์ผมนะเขาบอกว่าเอ๊ะไม่ตัดให้บ้างว่าไงก็เลยตัดตัดให้หน่อยก็เลยว่าอาจจะมีก็ก็เห็นใจทุกท่านนะบางท่านอาจจะไม่ชอบให้ตัดเยอะบางท่านให้ให้ตัดให้ด้วยก็เลยแบบถ้างั้นก็คือเราบอกว่าตัดให้เฉพาะบางท่านที่ชอบถ้าไม่ชอบก็เอาเอาตัวของพระอาจารย์ให้ก่อนตัวเน้นไปที่พระอาจารย์ให้ตัดคือตัวเน้นก็เท่ากับแปดตัวอย่างหกแปดก็เป็นตัวรองไปหกแปดกับหนึ่งเก้าเป็นตัวรองแต่ว่าไอ้ตัวที่ตัดเป็นอาจจะเก้าแปดหกห้าหกไอ้หกห้าหกอะไรเงี้ยคือตัดตัดมาให้เพื่อเป็นเป็นตัวเลือกคือว่าถ้าเราชอบตัวไหนก็เลือกไปตัวหนึ่งครับก็คือเป็นตัดตัดตัดไว้ในกรณีที่คนชอบให้ให้แบบว่าเออตัดตัดให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นเป็นอาจจะเป็นบางกรณีเป็นเคสเคสไป
ก็ จ้ะอันนี้อันนี้คือเฉพาะที่หลวงตาให้มาเนาะอันเนี้ย
ครับ
ส่วนที่เอาไม้บรรทัดปิดไว้เนี่ยคือทางช่อง อ่า กับพี่ช่างเนาะ
ปรึกษาหารือกันครับ
ปรึกษาหารือกันที่จะเพิ่มเติมออกมาไม่ใช่เพิ่มนะแต่ว่าเป็นเลขที่หกกับหกกับเก้าแล้วนะ
หกกับเก้าครับคือเราตัดกันไว้เฉยๆกรณีที่มา
อ่ะ
หรือท่านอาจจะชอบแบบบางคนชอบห้าเก้าเยอะๆก็อาจจะมาห้าหกเงี้ยก็เอออาจจะเติมไปตัวหนึ่ง
จ้ะ
คือเลขเลขพระอาจารย์ให้มาทั้งหมดถ้าให้ตัดมันตกแปดตัว นี่ถ้าเอาเอามาเลือกตัวที่กลับให้ก็เท่ากับเพิ่มอีกเก้าตัวแต่ต้องเลือกที่ตัวที่ชอบจริงๆตอนนั้น ถ้าออกมาแล้วเราจะได้ได้เยอะถ้าผิดมาเราไม่เสียดายถ้าถ้าออกเราจะได้ตัวนั้นเยอะนิดหนึ่ง
เนาะ
ครับ
เป็นอีกทางเลือกอีกทางหนึ่ง เอาไป
จะเป็นทางเลือกที่แบบ
จ้ะ
ทางเลือกที่ชอบอ่ะเหมือนเราวางผักวาง ผักนี้ผักเด่นผักนี้ผักรองเราก็อาจจะเลือกเลือกตัวใดตัวหนึ่ง
จ้ะ ไม่ใช่ว่าเลขที่ออกแล้วมันจะไม่ออกมันออกงวดงวดก่อนรอบก่อนเนาะมันก็ออกบนล่างซ้ำๆนะพี่นะ
ครับ ชอบก่อนรีสามเก้า ชอบก่อนนู้นที่คุณโจ ได้ซองพระอาจารย์ฝั่งลาวไปอ่ะมันก็ออกสามเก้าสองรอบนะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วออกมาอีกก็มาสองห้าอีกสองรอบ ก็คือออกสองห้า มันเคยออกห้าสองแล้วเนาะตอนนั้นที่ที่ซองที่ติดห้าสามสองมา ออกห้าสองแล้วก็ช่วงปลายๆมัน วันที่ยี่สิบเก้าติดอะไรเนี่ยมันมันออกสองห้ามาเลย
มันก็ออกอีก
น่าจะเออสองรอบ สองห้ามาสองรอบ แล้วก็มาออกตัวนี่สองหกสองรอบ แต่พอเป็นซองยี่สิบสี่อ่ะ ทับสองทับสามประมาณนั้น ใครจะคิดว่าสองหกจะมาสองรอบ
โอ้ พอเราขยายให้มันเข้าไอ้ที่เราขยายเรื่องบนทั้งล่างนะรอบสุดท้ายนะ
ครับ
อันอันนั้น
แต่ถ้าใช่
วันสุดท้าย วันวันสุดท้ายของรอบนั้น
ครับ
ที่ผ่านมา
พอขยายแล้วเข้าครับก็ก็ คือถ้าเพิ่มมาอีกสักสองตัวถ้าเข้าบนล่างก็ก็ก็ถือว่า ก็ก็มีโชคอ่ะคือขยายออกมาแล้ว ออกเข้าก็คือว่าดีดีใจด้วยอ่ะ อาจจะก็ขอโทษ เอฟ ซี บางท่านด้วยที่แบบว่าเออขยายมาเยอะแต่ว่า เอฟ ซี บางท่านก็อยากให้ขยายเพิ่มมันก็ แบ่งแบ่งใจกันเนาะอย่าอย่าว่ากันเด้อขอโทษด้วยครับ
ก็ทำพยายามทำให้ถูกใจทุกท่านทุกคนเถอะค่ะเพียงแต่ว่า
ครับก็พยายามให้ถูกใจที่ว่าก็
ถ้าถ้าไม่ชอบที่เราขยายก็ไม่ต้องเอาตามเราก็ได้เนาะเอาตามเฉพาะที่มาจาก
ครับครับ
อ่า อ่าหลวงตาท่านให้มา
ครับ
จ้ะ อันนี้ก็
คือ คืออย่างผมก่อนที่จะคุยกับปรึกษากับคุณโจก็ ในซองในในซองใบจริงผมก็เขียนสองเก้าสองหกนะ
จ้ะ
เขียนตัวเขียนตัวเล็กๆอ่ะ
อืมจ้ะ
ถ้าถ้าถ้าได้โชว์ใบใบจริงให้ให้ดูก็จะเป็นตัวเล็กๆที่ผมเขียนจริงว่าสองเก้าสองหกคือจริงได้มาสองหกตัวใหญ่เนี่ย สองเก้าติดไว้เล็กๆให้เห็นว่าตัวจะมาเนาะของผมส่งให้คุณโจดูอยู่
อืม ซองซองแรกซองซองที่มาจากทางโน้นเลยจ้ะ
ไม่ เออซองที่มาจากไม่ซองที่ยี่สิบสี่เลยแต่ว่าผมก็เขียนติดเล็กๆไว้
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อน
ใช่
หาก่อนเจอละ เนี่ยนะ
เพราะว่าผมส่งในไลน์ไลน์ไลน์ผมที่ประมาณ สามพัน คนแต่เป็นไลน์ส่วนตัวไม่ได้ไลน์กลุ่มก็ ก็ส่งแบบนี้เหมือนกันแต่ว่า คือที่ผมส่งไปมีเจ็ดหกแปด สองหกห้าเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้า หกสี่กับสามเจ็ดแต่ว่า ใบนั้นเป็นใบหลักเลยแต่ว่าผมก็เขียนติ๊กเล็กๆในใบนั้นใบเดียวแหละเขียนว่า
นี่ค่ะ
เก้าแปดเล็กๆครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวโชว์ให้โชว์ให้ดูนะคะ
ครับ
อันนี้คือซองจริง
ครับแล้วก็สองสอง สองจริงอันนี้มาจริง
เนี่ย
อันนี้ไปคัดมาจากฝั่งลาวเลย แล้วผมก็เติมเล็กๆไปให้
ซองจริงแล้วค่ะ ให้ดูด้วย
นี่สองจริง
แคปไว้ ค่ะ แคป แคปเลยก็ได้ค่ะ แคปของอ่าซองจริงไปเลยเนาะค่ะ แคปเซฟไว้ดูเนาะ
ครับสองจริงมาอย่างนี้จริง ครับ
นี่ค่ะ อันนี้ของจริงจากพี่ช่างจรวด มาจาก
ครับ
พระฝั่งลาวก็มี
ครับ
เนี่ยค่ะ อ่ะ แคปแล้วเนาะ อ่ะ แคปแล้วก็จะเอาเครื่อง เพราะว่าเครื่องนี้ใช้โทรกับพี่ช่างด้วยตอนนี้ <laughs> เป็นเครื่องเดียวกัน
ใช่ครับก็ว่า คือในในไลน์ในไลน์ส่วนตัวผมประมาณสามสิบเอสามพันกว่าท่านอ่ะผมก็จะผมจะส่งไปนี้ไปเลยแล้วให้เขาตัดเอง บางท่านก็ตัดตัดสองเก้าสองหกไป ท่านก็เลือกตัดห้าเก้าห้าหกไป คือคือแต่ว่า ผมได้ปรึกษาคุณโจว่าเออกันเรามาตัดเป็นในช่องคุณโจคือตัดขยายให้เลย ครับ
ก็ชัดเจนมากขึ้นเนาะค่ะ สำหรับคนที่ขี้ลืม
ชัดเจนมากขึ้น
ใครที่หลงลืม
ครับ
ขี้ลืม เออ อ่า เอาไหม ลืมตัดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเห็นทางเราตัดให้
ครับ
ก็ได้มีโชคมีลาภเนาะ อันนี้ก็
ครับ
เป็นอีกทางเลือกอีกช่องทางหนึ่ง ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ
ครับเป็นทางเลือกครับอย่าว่ากันก็คือถ้า ก็คือขอโทษด้วยนะบางบางท่านที่แต่ว่าก็ ขอโทษแล้วก็ขอให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆ <laughs> เอ็นดูกันไปเรื่อยๆครับผมก็
<laughs> ค่ะ แต่ถามว่าหยุดไปเอาไหม
ครับ
มันก็หยุดไปเอาไม่ได้จริงๆนะพี่เนาะ
หยุดไม่ได้ครับคือผมเคยลงไปแล้วก็ คือที่ที่ลงไปทุกรอบคือหนึ่งอยู่ในถ้ำไม่มีสัญญาณ <laughs> ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วแล้วลง
อ๋อ
พระอาจารย์ท่านก็ไม่เล่นโทรศัพท์ด้วย
มันเลยต้องไปตลอด ไปทุกรอบ
ไปตลอดครับ
หนึ่งไปหนึ่งครั้งคือเข้าหกวันเนาะพี่เนาะ
ไปทุกรอบก็คือ ครับ
เล่นหกวัน
ใช่ก็คือนี้พระอาจารย์ท่าน ท่านให้มาแต่แรกก็คือท่านหนึ่งท่านต้องการให้ไปแค่ถ้าไปทุกวันไม่ไหวท่านบอกว่าเออถ้า ถ้าเดือนหนึ่งอะไปสองครั้งได้ไหมผมก็บอกว่าได้ก็ก็เลยเลยได้ซองละล้านมา ซองละล้านเนี่ยเป็นการตั้งชื่อโดยพระอาจารย์ตั้งให้เอง ผมไม่ได้คนตั้ง
จ้ะ
มันเป็นซองละล้านกีบถ้าใครเข้ามารับชมใหม่ก็คือ พันกว่าบาทประมาณพันห้าแต่พระอาจารย์ว่าแล้วแต่ศรัทธาโยมจะ ใส่ค่าซองเท่าไหร่ก็ได้เป็นค่าปูนค่าทรายทำนู่นทำนี่ในในวัดเลย ครับ คือท่านก็ไม่ได้เอาไปใช้ในกิจอย่างอื่นท่านก็ คือคือค่าซองอ่ะมันเป็นค่าซื้อปูนซื้ออะไรเวลาทำ กิจการเกี่ยวกับวัดมันอยู่ในถ้ำเนาะ
จ้ะ
ครับมีทำทางเดินมีทำบันไดไปครับแต่นี้ มันจะมีค่ารถ ค่ารถก็อันนี้ท่านไม่ได้เรียกร้องค่ารถคือรถแต่ผมไปเอง <laughs> แต่ว่าเออเกือบ ท่าน เอฟ ซี ท่านใดที่จะ เมตตาช่วยค่าน้ำมันอ่ะ
จ้ะ
ครับ มันเป็นมีค่าค่าน้ำมันรถค่าอาหารเดินทาง กับค่าซอง
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ ใช่
อันนี้ อันนี้ก็โทรหาพี่ช่างได้เนาะถ้าจะโทร
ครับ
อ่าคุยเนาะค่ะศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้านะคะ
ครับ ใช่ครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้า
ก็จะ สองหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้า
จ้ะ
อันนี้ไม่ใช่หวยลาวเนี่ยที่เป็นเบอร์โทรศัพท์
จ้ะเป็นเบอร์โทรค่ะ ส่วนใครจะร่วมส่วนใครที่จะร่วมเนาะค่ะค่าน้ำมันรถค่าซองเนาะค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ ครับ ครับ
อ่า ก็คุณธีรธรเนาะค่ะนี่ค่ะ
ครับ
ล่างสุดคือคุณธีรธร ถ้าเป็นคุณทีทีละอย่างอื่นคือไม่ใช่นะคะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
จ้ะ
ของกรุงไทยอย่างเดียว
จ้ะ
ครับ
อ่ะร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะคนละห้าละสิบใครมีโชคมีลาภก็
ครับ ครับ ครับ
ซองหน้าก็มาอีกแน่นอนเนาะค่ะด้วยช่วยกันเนาะ
ครับใช่ก็ต้อง ขอบคุณคุณช่องโจพารวยด้วยที่ร่วม ค่าซองครับ ที่ได้โอนมามาร่วมด้วยครับแล้วก็คุณ เอฟ ซี บางท่านที่มาคนละร้อยคนละร้อย
จ้ะ
ได้ได้ค่าซองครับ
มีโชคมีลาภด้วยเนาะ
ครับแล้วก็ขอบคุณเอฟ
บางท่าน
ซี ทางใช่
จ้ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี อยู่แถวแถวสรินทร์ ได้ให้ค่าอาหารเที่ยง ขากลับทุกรอบ น่าจะคนไกลวุฒิอะไรประมาณนี้คุณ เอฟ ซี
จ้ะ
นะครับ ก่อนถึงก่อนกลับถึงทะเลน้อยมันจะมีมีร้าน เอฟ ซี หลายท่านที่ เวลาถ้าไม่รีบผมก็ได้แวะทานถ้าถ้า ถ้ารีบผมก็จะซื้อเซเว่นแล้วก็นั่งทานบนรถเลยครับเพราะว่าบางทีทำเวลา
จ้ะ
ตอนกลับนิดนึง ควรจะกลับค่ำ ครับ ก็ขอบคุณน้ำใจบางท่านที่ได้ร่วมมาเนาะครับก็ขอบคุณในน้ำใจทั้งค่าซองและค่าน้ำมันรถ ด้วยครับก็ใครที่ร่วม ชมคลิปนี้แล้วก็ ร่วมบุญร่วมอะไรมาก็ขอให้มีโชคมีลาภไปเฮงปังๆครับ
งวดนี้
ในซองละล้านผ่านตลอด
จ้ะ งวดนี้ก็ขอให้แตกอีกเนาะ อ่ะพี่ช่างมา
ครับ ขอ
สามตัวต่อเลย
เออเอาเอาเริ่มเลยทีนี้เอาเริ่ม
<laughs> จ้ะ ตัวแรกค่ะพี่
ตัวแรกก็เจ็ดหกแปด
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดหก อันนี้พระอาจารย์ให้ตัดเองใช่ไหมครับแต่หกแปดเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ให้ เอฟ ซี ตัดเอง
<laughs>
แต่เราก็เขียนเขียนไปได้
ค่ะ
ครับแล้วก็มีสองหก
สองหกค่ะ
แล้วก็แล้วก็ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
ครับ แล้วก็มีศูนย์หนึ่งเก้า
หกแปดเขียนไหมหกแปด เขียนไปเลยเนาะ
หกหกแปดเขียนเลยก็ได้เขียนเลยก็ได้เพราะว่ามันก็สิบตัวก็ถือว่าไม่เยอะ
เนาะเดี๋ยว จ้ะอ่ะ
หกแปดเขียนเติมไป
ศูนย์หนึ่งเก้าแล้วกันตัวที่สอง
ครับ ตอนนี้ก็ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งเก้า
ค่ะ
ตัดให้เลยกันตัดเลยแล้วก็หกสี่
จ้ะ หกสี่ค่ะ
ครับแล้วก็ สามเจ็ด
สามเจ็ดสามเจ็ดนี่สามเจ็ดนี่ออกไปหนึ่งรอบแล้วนะคะจ้ะ
คือ ออกแล้ว แต่ก็ก็ซื้อกันไว้ พระอาจารย์ให้ตัดมีแค่นี้ครับตัดตัดยังไงก็ได้ไม่ให้เกินสิบตัวแต่ตัดหลักๆก็คือแปดแปดตัดแล้วได้แปดตัว
จ้ะ จ้ะ
คือจากสองแถวตัดแล้วได้แปดตัวหลักๆแต่ว่า ตัดเพิ่มเติมเองพระอาจารย์ตัดประมาณสิบตัว เอ๊ะผิด แปดหรือเปล่านะแปดเนาะคือถ้าตัดศูนย์หนึ่งเออตัดศูนย์หนึ่งอะตัดอยู่ที่แปดตัวผมลืมไป
จ้ะ ทีนี้ที่เน้นเน้นมาคือเจ็ดหกนะเจ็ดหกนี่ยังไม่มาเนาะแล้วก็ศูนย์หนึ่งเนี่ย
แต่ตรงนี้มา
จ้ะ
ใช่ ศูนย์หนึ่งแล้วก็หกแปดกับหนึ่งเก้า
ทีนี้
เนี่ยเนี่ยเออ
พี่ช่างทีนี้อะตัด อันนี้คือเรามาขยาย ขยายให้ เอฟซี
ใช่
ดูว่า อันนี้ไม่ชอบก็คือไม่ไม่ต้องเอาเนาะ
คือตัด ครับ
ถ้าถ้าชอบ
ครับเดี๋ยวคุณโจเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวพระอาจารย์ว่าตัดยังไงก็ได้ไม่ให้เกินสิบตัวผมลืมไปคือตัดพระอาจารย์ก่อนที่จะกลับบอกว่าตัดยังไงก็ได้ไม่ให้เกินสิบตัวคือคือ ตัดไปแล้วสองตัวได้แปด แปดหางเนาะ
จ้ะ
แล้วก็สามตัวอีกสองสิบเออสิบจริงๆตามที่พูดอะสิบจริงครับ ตัดอยู่ประมาณนี้ตัดยังไงก็ได้ให้อยู่ประมาณไม่เกินสิบตัวต่อรอบ สิบชุดเออสิบชุดต่อรอบ เผื่อกรณีมึงเผื่อกรณีมาแตกสามตัว กับแตกบนล่าง นี้ในกรณีที่ เอฟ ซี บางท่านที่ว่าหกเป็นเก้าเราก็แบ่งใจให้ เอฟ ซี ที่หกเป็นเก้าก็คืออันนี้ตัดมาคือ ตัดมาให้ เอฟ ซี เพื่อกรณีที่ที่ชอบหก คือชอบตัวใดตัวหนึ่งจริงๆอ่ะค่อยค่อยซื้อ
เนาะ
อันนี้กรณีที่เราตัดเอง
เดี๋ยวจะหาว่าเราทำเลขเยอะจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ เราทำได้เยอะใช่จริงๆแล้วพระอาจารย์ไม่ให้เกินสิบตัว
ก็ก็ จ้ะ
ต่อรอบ
อ่ะ
ครับ
ขออนุญาตตัวแรกเจ็ดเก้านะพี่เจ็ดหกเป็นเจ็ดเก้าเนาะ
ใช่อันนี้ตัดตัดใช่ตัดโดยปรึกษากันแล้วครับ
จ้ะ จ้ะอันนี้
เก้า
เจ็ดเก้าจ้ะตัวที่สองค่ะ
สองเก้าแปด
สองเก้า <laughs> สองเก้าเนาะ
เออแล้วก็สองเก้าครับสองเก้า
อ่ะ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ห้าหก
ห้าหกค่ะ
ครับ แล้วก็มาที่
หกแปดเก้าแปด
หนึ่งหก ใช่แล้วก็มาแล้วมาที่หนึ่งหก
เก้าแปดนะอ่ะ
แล้วก็มาที่เก้าสี่
หนึ่งหก
มีแค่นี้
ค่ะ
กับเก้าสี่
แล้วก็เก้าสี่ค่ะ
ครับสองเก้าเราตัดเลยเนาะ
สองเก้าตัดไปแล้วจ้ะ
ใช่ก็อยู่ประมาณนี้แต่ตัวที่ตัดออกมาข้างนอกจากสิบตัว คือให้ เอฟ ซี บางท่านที่ชอบตัวกลับอ่ะเลือกไปตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือ เอฟ ซี บางท่านที่ เอาตามพระอาจารย์เลยก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับ เอาตัวตัวเด่นตัวที่สิบสิบชุดไปเลย ครับ
ก็จะมีเนาะค่ะเจ็ดหกแปดตัดออกมาก็จะมีเจ็ดหก
ครับ
สองหกห้าเก้าหกแปดเนาะค่ะสเต็ปแรกเนาะ
ครับ
แล้วก็ชุดที่สองก็คือศูนย์หนึ่งเก้าตัดออกมาคือศูนย์หนึ่ง
ครับสเต็ปแรก
หนึ่งเก้าหกสี่สามเจ็ดสามเจ็ดนี่คือพระอาจารย์ให้มาอยู่แล้วเนาะ
ครับ ใช่มาอยู่แล้ว
คือคือคือเลขที่พระอาจารย์ให้มาคือเจ็ดหกแปด สามตัวแล้วก็มีสองหกแล้วก็มีห้าเก้าเนาะค่ะพี่นี่เนาะ
ครับ ครับใช่
ส่วนชุดตัวที่สองคือศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็ มีหกสี่กับสามเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ส่วนศูนย์หนึ่งเราตัดออกมาจากตรงนี้แล้วก็สามตัวนี้แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ
ครับ ครับ
ส่วนเลขที่หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกอันนี้ก็มีเจ็ดเก้าสองเก้าห้าหกเก้าแปดหนึ่งหกเก้าสี่เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนสอง
ครับสี่มีแค่นี้
จ้ะที่ที่เราตัดออกมาก็สองเก้าก็หนึ่งรอบแล้ว
ครับ ประตู ก็เข้า
จ้ะ
ครับก็คือว่ายกความดีความชอบให้คุณโจพารวยแล้วกัน
ครับ <laughs> ครับขอบพระคุณค่ะอันนี้ก็สำหรับคุณแม่ที่โทรมาหาแอดบ่อยๆอ่ะทำคลิปให้แล้วเด้อ
ครับ ครับ
ทำคลิปให้ดูเด้อ เอฟ ซี บอกคุณแม่เนาะ
ครับ เพราะว่า มี เอฟ ซี ที่แอดไลน์ผมไว้ใน ในโทรศัพท์ผมอะเขาบอกว่า ไม่เห็นคุณโจพาไม่เห็นช่างจรวดพูดกับคุณโจพารวยเลยสองรอบแล้วเขาก็ว่าเออ
ไม่ ช่วงนี้ช่วงนี้ติดงานส่วนตัวพี่ช่างบอกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ ครับผมก็ติด ตากข้าวแข่งกับพายุคุณโจก็ติดภารกิจต่างคนก็เลยให้คุณโจพูดก่อน สองคลิปที่ไม่ได้ไม่ได้พูดจา ภาษาเวลาพัฒนากับคุณโจ
ค่ะงวดนี้จะเป็นยี่สิบสี่ทับห้าเนาะค่ะ
ครับก็เลย ครับยี่สิบสี่ทับห้าใกล้ใกล้จะกดสุดท้ายรอบสุดท้ายของโซที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ทับห้าจ้ะ จ้ะ
ก็คือว่า เข้าสี่รอบอะเข้าสาม หลุดหนึ่งหลุดรอบแรกแต่ว่าด้วยที่ได้บนล่างรอบนี้ก็เท่ากับ ถือว่าเข้าสี่ สามรอบเข้าสี่ สี่ครั้งก็เท่ากับเจ้ากันก็คือว่าได้ได้เต็มรอบพอดี
นะ ก็ชดเชยให้
จะชดเชยให้วันที่ยี่สิบเก้า
<laughs> จ้ะ
คือเข้ายี่สิบเก้าหลุดเข้าวันที่สามสิบเอ็ด ที่สามที่ห้าแต่วันที่ห้าเข้าบนล่างก็ถือว่า
จ้ะ
วันที่ห้าเอาไปชดเชยวันที่ยี่สิบเก้า ครับผม
จ้ะ อ่ะ
ครับ
ก็ชุดเดิมเหลืออีกงวดนี้กับอีกวันจันทร์ ก็จะ
วันที่สิบ
ครบนะคะพี่ ก็จะครบ
ครับเพราะว่าที่สิบเอ็ดเช้าผมก็ต้องลงเดินทางไปรอบหนึ่ง
จ้ะ อ่ะยังไงวันนี้ขอให้แตกบนล่างอีกนะคะ
ครับ ครับแตกบนล่างแล้วก็ให้แตกสามตัวเถอะได้แล้ว
จ้ะสามตัวเนาะขอขอหน่อยเด้อดิเจ็ดหกแปดอุ้ยแต้มเดียวนะงวดงวดนั้นเนาะ
ครับ
สุล่าง
ครับวันนั้นงวดงวดสองที่ยี่สิบสามอ่ะเฉียดสองรอบอ่ะ
เนาะ
น่าจะเก้าแปดศูนย์หรือว่าเก้าศูนย์แปดอะไรเงี้ยโอ้ เอฟ ซี ดีได้ลุ้นครับ
งวดที่ยี่สิบสาม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
งวดที่ยี่สิบสามเนี่ยเข้าบนล่างเข้าบนล่างเนาะ
ครับ
ก็ถือว่า
จะจะแตกสามจะแตกสามตัวก็นิดเดียวอ่ะแตกตัวเลขแบบพี่เลขพี่เลขน้องอ่ะคือว่าสองที่ยี่สิบสี่อ่ะรอบที่ห้าที่หกอ่ะขอแตกสามตัวบ้างเถอะผมก็ภาวนาเนาะอยากแตกสามตัวให้
จ้ะ
เอฟ ซี ได้ตังค์เยอะขึ้น
เนาะ
ครับครับผม
ค่ะอ่ะพี่ช่างท้ายรายการแล้วจ้ะพี่อวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคเลยจ้ะ
ก็ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมช่องโจพารวยเนาะแล้วก็เอ็นดูช่างจรวดที่ได้ติดตามชมคลิปนี้ก็ชมแล้วก็แชร์ให้ด้วยแล้วท่านก็จะมีโชคครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามเพิ่มครับแชร์แล้วก็จะมีโชคลาภซองล้านผ่านตลอดก็มีโชคมีลาภแล้วก็สุขภาพให้แรงรักษาสุขภาพด้วยครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับขอบคุณช่องโจพารวยด้วยที่เมตตาให้ช่างจรวดได้ออกช่องเนาะแล้วก็เรียกพระอาจารย์ด้วยครับผมถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ด้วยกัน เอฟ ซี ที่รับชมก็ก็อยากให้ถูกเลขไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกทุกงวดทุกรอบก็โชคดีทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ช่างจรวดค่ะ
ครับครับกับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็แนวทางเนาะของพี่ช่างจรวดก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะเป็นซองที่ยี่สิบสี่แล้วเนาะซองที่ยี่สิบสี่ซึ่งแต่ละรอบนะคะไปได้หกวันประสบความสำเร็จหยุดไปเอาไม่ได้เลยเนาะค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะก็เอาไปพิจารณาดูเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้สติปัญญาตัวเองด้วยเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ให้แตกสามตัวเลยเด้อข้ามของไปเล่ามาแรกเนาะค่ะแตกสามตัวสองตัวเนาะซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีขอให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกท่านพูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ